สวัสดีครับ
โลกนี้เต็มไปด้วยวิญญาณ
สวัสดีครับ คณะละครเชงสเปียร์ขอนำเสนอบทละครเรื่อง คฤหาสน์น้อยคอยลัก ไม่มีความมืดนอกจากความไม่รู้ ไสยศาสตร์เองก็เป็นเช่นนั้น เรารู้ว่ามันมีศาสตร์นี้อยู่ แต่เราไม่รู้ว่ามันเป็นเช่นไร ณ โรงเรียน Stanford Upon Avon International School Thailand มีนักเรียนอยู่กลุ่มหนึ่งที่สนใจในศาสตร์ลี้ลับนี้ทั้งหมดอยู่3คน ได้แก่ วิลเลียม จูเลียต และเบียทริช ทั้ง3คนเป็นเพื่อนรักกัน ในวันนี้วิลเลียมมีสิ่งที่น่าค้นหามานำเสนอแก่เพื่อนๆ นั่นก็คือ
เฮ้ยพวกมึง กูมีอะไรให้ดู มาลองดูรูปนี้ดิ
ไรวะ
ไรวะ
ซึ่งรูปนั้นเป็นรูปของคฤหาสน์ร้างสีขาวซีดเหมือนซากศพ ที่ผ่านกาลเวลามาไม่น้อยกว่า 52 ปี และมีหญ้าขึ้นสูงประมาณอก
เราไปที่นั่นกันไหม
เฮ้ย กูไป
วันไหน กี่โมงดีมึง
23 เมษายนนี้ 5 ทุ่ม เจอกันที่เดิมนะ ปากซอย 13
เคเจอกัน
เค เจอกัน
ณ วันที่ 23 เมษายน ทั้งสามคนได้มาพบกัน ในที่ที่ได้นัดหมายกันเอาไว้ และได้เดินทางต่อไปด้วยกัน ระหว่างทางเสียงจักจั่นที่ควรร้องกลับหายไป ทั้งๆที่เป็นหน้าร้อน จนกระทั่งถึงคฤหาสน์ร้าง ก็ไม่ได้ยินเสียงอะไรเลย นอกจากเสียงหายใจ บรรยากาศหน้าคฤหาสน์กลับผิดในภาพยิ่งนัก ไม่ว่าจะเป็นสิ่งที่ซีดกว่า หรือบรรยากาศที่หนักอึ้งราวกับมีคนเอาหินมาถ่วงเอาไว้
ถึงแล้วว่ะ เข้าไปเลยดีป่ะ
เอาดิ เข้าไปเลย
เฮ้ย มึงเปิดประตูเข้าไปดิ
มึง ทำไมมันดูดีจังวะ
เฮ้ย ใครอยู่ออกมาหน่อยดิ
เฮ้ย แล้วมึงจะตะโกนทำไมวะ
มึงจะไปกลัวอะไร อย่าปอดแหกดิ
กูไม่ได้กลัวซะหน่อย
เฮ้ย พวกมึง อย่าเพิ่งตีกัน เอาไง เริ่มชั้นไหนดี
ชั้นสองแล้วกัน
มึง เอาห้องนี้ก่อนละกัน
ปะ เข้าไปกัน
มึงดูดิ เชี่ย ห้องนี้แม่งยังดูดีอยู่เลย
เฮ้ย มันดูสภาพดีเกินไปปะวะ
บ้า มึงอะคิดมาก
เออ มึงอย่าคิดมากดิวะ มันก็แค่ไม่มีฝุ่นแค่นั้นเอง วันนี้มึงแปลกๆนะเบียทริส
มึงดูดิ มีเสื้อกองอยู่ที่พื้นด้วยนะเว้ย แถมมันดูไม่ได้เก่าขนาดนั้นอะ หรือแม่งจะมีใครอยู่ที่นี่วะ
ใครมันจะไปอยู่ที่ร้างๆแบบนี้วะมึง
เออ มึงบ้าเปล่าวะ ใครแม่งจะไปอยู่ที่แบบนี้
มึง ห้องนี้แม่งไม่มีอะไรแล้ว ไปห้องต่อไปดีกว่า
เชี่ย
อะไรของมึงอีก
พวกมึงไม่ได้ยินกันเหรอวะ กูได้ยินเหมือนเสียงคนหัวเราะอะ
ตรงทางเดินแบบนี้ใครแม่งจะมายืนหัวเราะวะ ไหนใครหัวเราะมึงออกมาดิ
ปะ ไปกันต่อเหอะ
หลังจากนั้นทั้งสามคนได้เดินสำรวจต่อไปเรื่อยๆ โดยไม่ฟังคำทัดทานของเบียทริช จนกระทั่งพวกเขาได้เดินไปยังห้องอีกห้องหนึ่ง ซึ่งเป็นห้องโถงที่ใหญ่มาก มีโต๊ะสนุกเกอร์ตั้งอยู่ตรงกลางห้อง และมีชั้นหนังสือซึ่งรวบรวมบทละครของวิลเลียมเชกสเปียร์อยู่เป็นจำนวนมาก เช่น โรมิโอแอนด์จูเลียต และแม็กเบธ เบียทริชก็เดินเข้ามาพบเข้า จึงหยิบขึ้นมาดู
เฮ้ย มึงเอากลับไปอ่านบ้านเลยปะ
มึงจะบ้าเหรอ
เฮ้ย พวกมึงดูดิ กระดาษอะไรไม่รู้มีข้อความเขียนไว้ด้วย
ไหนเอามาดูดิ การหยิบกระดาษแผ่นนี้หมายถึงคุณได้ยอมรับชะตากรรมของมัจจุราชผู้นี้แล้ว
ไรวะ ไร้สาระชิบหาย ไป ไปกันต่อเหอะ
เฮ้ย พวกมึงได้ยินเสียงเมื่อกี้ปะ
มึงรีบๆเดินมาเหอะ
หลังจากนั้นทั้งสามคนก็ได้เดินสำรวจต่อไป จนกระทั่งเกิดสิ่งไม่คาดฝันขึ้น เมื่อวิลเลียมได้พูดขึ้น
เฮ้ย พวกมึงคิดว่าใครแม่งเป็นคนเขียนกระดาษแผ่นนั้นวะ
คงเป็นเจ้าของคฤหาสน์เขาเขียนไว้มั้ง
เบียทริส ทำไมมึงไม่ตอบหน่อยวะ
มึง เบียร์ที่ถ่ายไปไหนไม่รู้
ขณะนั้นเมฆที่บดบังแสงจันทร์ได้คลายออก เผยให้เห็นเงาของคนที่กำลังหายไปตรงมุมทางเดิน ทั้งสองจึงรีบเดินตามเงานั้นไป แต่ทว่าเงานั้นกลับพาพวกเขาไปสู่จุดที่แตกต่างออกไปจากภายในบ้านที่เคยเห็น ผนังที่สีซีดกลับถูกแต้มไปด้วยสีเขียวของตะไคร่น้ำ ทั้งกลิ่นที่ชวนให้สะอิดสะเอียน บรรยากาศที่เย็นยะเยือก ราวกับเป็นฤดูหนาว ทั้งๆที่เป็นฤดูร้อน
เบียทิสมึงเป็นอะไร
มึง รีบวิ่งไปดูเหอะ มึง เสียงมันมาจากห้องนี้
มึงงั้นเราแอบดูก่อนดีกว่ากูว่าห้องนี้มันแปลกๆว่ะ
แสงเทียนไขที่จุดอยู่ล้อมรอบห้อง ได้เผยให้เห็นดวงตาอันเบิกโพลงของเบียทริซที่กำลังนอนแน่นิ่งอยู่บนวงแหวนสีแดงที่ถูกเขียนด้วยเลือดที่ไหลออกมาจากสีข้างของเบียทริซ บนส่วนต่างๆของร่างกายไม่ว่าจะเป็นหน้า แขน หรือขา ต่างก็มีรอยกรีดของของมีคมที่เผยให้เห็นเนื้อสีแดงเหมือนเนื้อวัวที่เพิ่งถูกกรีดออกมาสดๆ
หืม ดูอะไรกันอยู่จ๊ะ
มึง รีบหนีเร็ว
นี่ จะรีบไปไหนกันน่ะ เล่นกับพี่ชายก่อนไหม เฮ้ย บอกให้มาเล่นด้วยกันก่อนไง ไอเด็กพวกนี้นี่
จูเลียต ช่วยกูด้วย
จูเลียตวิ่งหนีอย่างขาดสติ พยายามจะออกจากคฤหาสน์ให้เร็วที่สุด พร้อมกับพูดวกไปวนมาราวกับสติไม่อยู่กับเนื้อกับตัว ในหัวคิดเพียงแค่ว่าต้องรอดออกไปให้ได้
กูขอโทษ กูขอโทษ กูไม่ได้ตั้งใจจะทิ้งมึง กูขอโทษ กูขอโทษ
หลังจากที่หนีมาได้ จูเลียตได้เข้าไปหลบอยู่ในห้องห้องหนึ่ง และได้เหลือบไปเห็นมีดเล่มหนึ่งที่ตกอยู่แถวนั้นพอดี จึงได้หยิบขึ้นมาไว้กับตัว ความคิดที่จะหนีออกไปในตอนแรกกลับแปรเปลี่ยนเป็นความแค้น เธอตัดสินใจที่จะซุ่มรอที่หลังประตู เพื่อหวังที่จะหาโอกาสในการแทงเข้าจุดตายของฆาตกรโรคจิต จนในที่สุด เสียงฝีเท้าที่เบาเหมือนเสียงกระซิบก็ได้ดังขึ้นตรงโถงทางเดิน จูเลียตได้แต่คิดว่านี่แหละ คือโอกาสเดียวที่จะชำระแค้นฆาตกรคนนั้นได้ เมื่อเสียงฝีเท้าผ่านมาจนถึงหน้าประตู จูเลียตได้โผล่ออกมา และได้แทงเข้าไปที่หน้าท้อง
เฮ้ย มึงแทงกูทำไมวะ
ตายซะไอ้เวร
เดี๋ยว นี่กูเอง วิลเลียมเพื่อนมึงไง
มึงฆ่าเพื่อนกู ตายซะไอ้สัตว์นรก <laughs> นรกนั้นว่างเปล่า และปีศาจทั้งหลายอยู่ที่นี่
รอยเลือดที่กระเด็นไปทั่วทำให้ความกลัวนั้นเปลี่ยนไป แทนที่จูเลียตจะออกจากที่แห่งนี้ จูเลียตได้ตัดสินใจที่จะเดินย้อนกลับไปยังห้องที่เกิดเหตุวิปลาสขึ้น ในมือถือมีดที่ชุ่มไปด้วยเลือดและยืนอยู่ท่ามกลางวงแหวนสีแดง
Lover, lover, fucker, fucker, lover.